ท้าพิสูจน์จิงโจ้แดงกาวซีเมนต์ปูนกาวทนน้ำตัวจริง ขั้นตอนผสม ตักปูน ใส่น้ำ กวนด้วยเกรียง ปั่นด้วยสว่านไฟฟ้า เนียนแน่นพร้อมใช้งาน ขั้นตอนท้าพิสูจน์ ปาดปูนกาวบริเวณผิวสระปาดปูนกาวหลังกระเบื้อง ติดตั้งกระเบื้อง เคาะกระเบื้องให้แน่น ทิ้งให้ปูนเซ็ตตัวและแห้งสนิทเป็นเวลา เจ็ด วัน ทดสอบขังน้ำสระทิ้งไว้เป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน หลังจากที่ปล่อยแช่น้ำคลอรีนเข้มข้น ยี่สิบแปด วัน จิงโจ้แดงกาวซีเมนต์กันน้ำได้จริง น้ำไม่รั่วซึม จิงโจ้แดงกาวซีเมนต์ทนน้ำทนคลอรีนทนน้ำเกลือ สุดยอดปูนกาวทนน้ำ